Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านแม่น้ำสติดกันนะ เราจะมาจัดการไอปีไอหน้ากากปีศาจสีแดงกันนะครับ ผมจะเอาแมวรถไฟ ก็คือผมวิวัฒน์แมวแอปเปิลแล้วก็แมวซูชิมาเพื่อการนี้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมา เอาใจช่วยผมด้วยนะว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ รู้สึกเมื่อกี้เห็นแบบแบบว่ามันมี นกกระจอกเทศด้วยเดี๋ยวผมเอาตองยองไปสู้ ตองยองน่าจะช่วยได้นะครับ ดินแดนการ ฆ่าล้างวงเล็บถึงตาย เราเคยแพ้ไปรอบนึงตอนที่เราเพิ่งเล่นจักรวรรดิที่สามจบนะครับ อ่า มาเซ่มา มันมันปล่อยตัวอะไรมาก่อนนะ <laughs> จำได้ว่ามันมี อื้อหือนี่ เจอแมวซุ่มยิงฟาดหน้าไปทีหนึ่งกระเด็นกระเด้งกระเด้งเอ้ย กระเด้งเลยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอแมวแอปเปิล แอปเปิล เรนโบว์ด้วยนะ มา เดี๋ยวส่งแมวซูชิครับ ธาตุแดงจ๋าแบบนี้บอกเลยว่าสะเบยสะเบยเรามากๆ เฮ้ยลืมไปว่ามันโจมตีไกล โจมตีไกลแต่ว่าโจมตีช้าใช่ไหม เอ่ออื้อหือ เฮ้ยแมวซูชิกันได้ว่ะ แต่ว่านะ <laughs> ก่อนจะจัดการหน้ากากอะเอาอีหมูนี่ก่อน เอาอีหมูแดงนี่ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อื้อหือนี่เป็นไงโดนหยุด โดนหยุดเวลาไปหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวเจอมิตามะชะลอหมดนะ ชะลอให้หมด นี่ลดทอนไม่ลดเหรอ ไม่ติดลดทอนอ่ะลดแล้วเฮ้ย คือแค่เราไม่ให้มันไปถึงครึ่งเลนนะนะหมายถึงว่า ระหว่างป้อมเขากับป้อมเราเนี่ยนะ ผมว่าโอเคอยู่ ยังมีโอกาสที่จะชนะอยู่ แต่อีหมูเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมาแล้วอ่ะ นกกระจอกเทศเดี๋ยวก่อนตองยองยังไม่เกิดเลย อืมเอาแล้วโว้ย ตองยองยังไม่เกิดเลยอ่ะ เอ๊ะตัวไหนมันทำให้เราโดนลดทอนการโจมตีอ่ะ นกกระจอกเทศเหรอ ไม่น่าใช่ ตองยอง จัดการไอ้นกก่อน เอออุ้ยอ้าว <laughs> หมูไปแทน นี่ โอเค เดี๋ยวจัดการนกเสร็จก็คือส่งกองทัพสีแดงแบบจัดเต็มครับ full team โอเค ไปเลย หวังว่าจะไม่มีนกกระจอกเทศกับหมูป่าโผล่มาตัวที่สองนะ damage จัดเต็มไปเลยครับ นี่ โดนลดทอนการโจมตีด้วย ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาครับ หมูมา <laughs> เพิ่งบ่นถึงหมู หมูมาอีกแล้ว เฮ้ย แต่ว่าคราวก่อนที่เราเคยมาเล่นน่ะ damage โจมตี ไม่ค่อยเข้าเลยนะ แต่รอบนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ อีหมูว่ะ ปัญหาคืออีหมูแดงนี่แหละ ปีศาจแดงไม่ใช่ปัญหาเลยตอนนี้ ลดทอนการโจมตีไปก่อน เหมือนฝั่งเราจะโดนนะ ไม่ใช่ฝั่งเขานะ เฮ้ยไอหน้ากากปีศาจแดงต่างหากครับ ที่ว่าปล่อยพลังแล้วทำให้เราถูกลดทอนการโจมตี เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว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 ก่อนครับอื้อหือแคนแคนเยี่ยมมาก อย่าลีลาลูกตบก่อน กระโดดตบเขาก่อนลูก เอ้ย มันก็มีทางชนะ แล้วก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าสองตัวจะพอผนวกกันได้ไง แต่ว่าเปล่าเลย <laughs> มาอีกแล้ว นกกระจอกเทศตัวที่สองครับ มันมีตัวที่สองกี่ตัว อย่าบอกนะมีตัวที่สามไม่เอา เออ นี่ ไปตองยองต้องจัดการนกก่อนครับ นกนี่คือตัวปัญหา ไอ้สีแดงไม่ใช่ปัญหาของเราเลย ขออีกทีได้ไหม ตองยอง ตัวมีที อืมน่าจะประมาณสี่ทีมั้ง ตองยองโจมตีใส่ เอ้ย สี่ทีก็ไม่ตาย เอาแล้ว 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 นกไม่ตายด้วย <laughs> นกไม่ตายว่ะ แคสลี่ เอาป้อมปืนก็ได้ นก นกไม่ตาย แคสลี่ได้ไหม อี โอเค โอเค เอาละ หวังว่าคงจะไม่มีเวฟสามมานะ หมูป่าแดงอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องมาแล้วนะ อิซานากิ ถูกลดทอนด้วยอะ อิซานากิเนี่ย อื้อหือ ซูชิ ช่วยลดทอนมาหน่อยได้ไหม ไม่ติดเหรอ เออ ติดแล้วเว้ย ลดทอนได้เกียรติ มาอีกแล้วเวฟสาม โอ้โห มันกี่เวฟเนี่ย เกลียดอีหมูแดง ไปเลยแคสลี่ ช่วยอิซานากิ อืม อิซานากิปิวไปแล้ว เอ้ยหน้ากากแดงปิวแล้วครับทุกคนชนะแน่แบบนี้ หมูแดงเดี๋ยวก่อนนะอย่า เราอย่าปล่อยให้ นกกระจอกเทศโผล่มาอีกตัวนะครับ มาเซมาเออ เล่นป้อมเลย แบบนี้ได้แน่นอนเลยแมว รถไฟนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าได้แมวจากด่านพิเศษแบบนี้แสดงว่าผมต้องไปเล่นอีกด่านหนึ่งเพื่อปลดล็อกร่างจริงของแมวรถไฟใช่ไหม คุณพระ เดี๋ยวค่อยว่ากันด่านนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ ใช้ ซี พี ยู เมื่อกี้ไม่ drop ด้วยนะต้องกดใช้ ซี พี ยู แมวเพื่อเอากับไอ้นี่ครับกับสมบัติ ขอดูรูปร่างหน้าตาน้อง แมวรถไฟชินกันเซ็นหน่อยสิ ร่างแรกเป็นยังไงนะ นี่แมวด่วนพิเศษครับ อัพไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ย วันนี้มีจำนวนผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว ยังไม่ถึงเลเวลสองเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน คู่มือแมว น้องเก่งกับอะไรบ้างขอดูหน่อย นี่ เดึงเฮ้ย มีเหรียญแสดงว่าได้ได้เงินเพิ่มขึ้นเหรอ อ๋อได้เงินพิเศษเพิ่มขึ้นกับโจมตีเร็วใช่ไหม <laughs> กระแทก อืมนี่ได้เหรียญตรามาแล้วครับเฮ้ยยังเหลืออีกสี่ตัวเหรอไอ้สามตัวเหรอ อะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ ยังไม่รู้ป่ะ มาต่อกันด่านนี้ทุกคน ด่านเหยี่ยวพิเศษครับถึงตาย อ่า เมื่อกี้แพ้นะ <laughs> เลยตัดออก <laughs> อืม คือด่านนี้ไม่ใช่อะไรนะด่านนี้มันคือเก็บร่างจริงของแมวโมฮอคนะครับ ผมรู้สึกว่าผมใช้ร่างสองเขาว่ากันว่าร่างจริงของแมวโมฮอคคลั่งนะหรือแมวธรรมดาคลั่งเนี่ยจะเดินไวมากนะครับดังนั้นเราต้องรีบมาเก็บแล้วเพื่อที่จะเสริมทีมให้ไปเล่นด่านอื่นๆได้นะครับ กำลังตัดสินใจว่าเราจะเอาแมว แมวรับทีมไปสักสี่ตัวดีไหม คือแมวรับทีมนี่มันก็สำคัญมากนะ รับ damage มา ช่วงนี้พึ่งแมวเศรษฐีกับแมวซุ่มยิง บ่อยมากครับ เนี่ยขนาดแมวธรรมดาร่างสองครั้งยังเดินเร็วเลยแต่ร่างสามคือเดินเร็วกว่านี้อีกนะ เขาว่ากันนะเราไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้ไง มีแต่โมฮอคร่างหนึ่งนะครับโมฮอคแมวธรรมดาที่ไม่ใช่คลั่งนะ เอาละเตรียมตัว ก็เอา เอา เดี๋ยว มาเอาอีกแล้ว ทำไมไม่เอาแมวซุ่มยิงร่างสามมา แสดงว่าตอนที่ผมเลือกไอเนี่ย เลือกเลือกทีมเก่าเพื่อจะไปสู้กับไอ้ด่านเก่าๆที่ผมไปเก็บ เอ็กซ์ พี มานะ มันยังใช้แมวซุ่มยิงร่างสองอยู่ไง มันก็เลยปรับไปเป็นร่างสอง เวรกรรมแล้วมันจะกระแทก มันจะสโลว์ยังไงฮะ ก็ว่าอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไปครับเราต้องเช็คแล้วว่าแมวที่เราเล่นอยู่นั้นอยู่นั้นนะอยู่ในร่างไหนนะ โดยเฉพาะไอ้แมวมือปืนซุ่มยิงเนี่ย เวรกรรมเวรกรรม คือถ้าไม่ชนะก็ต้องกลับไปเล่นใหม่อีกรอบใช่ไหม <laughs> ลองดู มาซิ เจ้าตัวเดียวหรือจะสู้กองทัพแมวเราได้ ดูดิ ทำไมที่เจ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเจ้าแข็งแกร่งเยี่ยงนี้ แต่พอมาอยู่ฝั่งเราปุ๊บ ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าด้อยค่าน้องซะ สภาพนี้เราน่าจะได้นะ ส่วนวันนี้ผมไปเล่นด่านแมววัวคลั่งมา บอกเลยครับว่าชิป <laughs> สู้ไม่ได้เลยย่อยยับมาก เปลืองพลังงานไปเลย เต็มเต็มแปดร้อยกว่า แปดร้อย เออ ดังนั้นเราเลยแอบเล่นด่านอื่นแทนครับ อยากจะเริ่มด่านพระเจ้าแมวสองแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้เก็บสมบัติด้วยนะ จะได้ปลดล็อกทำอะไรสักอย่างให้เราเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ โอเค ถึงป้อมแล้วครับ ถึงแม้ว่าเราจะจัดการไอ้แมวโมหกคลั่งไม่ได้ แต่ว่าเราตีป้อมได้ก็พอ แล้วถ้าเราไม่ได้โมหกคลั่งร่างจริง เดี๋ยวเรากดใช้สมบัติพอนะ แล้ววันนี้มีด่านผลไม้เปล่งแสง เดี๋ยวผมจะเก็บผลไม้ให้ได้สัก อ่า สี่ละห้าผลนะครับ สี่ละห้าผลก็โดนเข้าไปแล้ว เท่าไหร่อ่ะ กี่พัน ห้าพันแล้วอะพลังงาน ค่อยๆเก็บกันไป อ่ะ ลุยครับ ยังไม่รู้จะวิวัฒน์แมวตัวไหนต่อ พอไปดูผลไม้ที่ต้องใช้วิวัฒน์แมวพวก Uber คือบาง บางอย่างเรายังไม่มีเลย สีทอง สีรุ้ง อากัวอะไรพวกนั้นน่ะ โอเค ชนะเรียบร้อยครับ ได้ เออ ปลดล็อกแมวคลั่งแล้วจ้า เยี่ยมมากเลย โอเค ทุกคนก็คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ลุยสองด่านพอ <laughs> เหนื่อยมาก จริงๆมันเล่น มันใช้เวลาเล่นนานกว่านี้แหละ แต่ว่าเราตัดเอาช่วงที่เราชนะมานะครับ ไอ้ช่วงที่แพ้ก็คือไม่ต้องไปใส่ใจมันนะ นี่ไงมัน แปลงร่างเลย แต่ดึง แมวคุณวิวัฒน์แล้วนี่ไงแมวโมฮอคคุมคลั่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมีแมวเดินเร็วอีกหนึ่งตัวเพิ่มแล้วนะ ตัวต่อไปเราจะวิวัฒน์ตัวไหนดีเนาะ แมวชินกันเซ็นครับ <laughs> ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ ฉันก็เห็นแค่เธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป